สวัสดีครับ วันนี้ช่องบ่าวโจ้นจะนำเสนอเรื่องกล้วยดิบนะครับ สาเหตุที่จะนำเสนอวันนี้ก็เพราะกล้วยโดนลมพัดนะครับ ต้นกล้วยโดนลมพัด ลมแรงฮะ ตอนนี้อากาศเย็น ลมก็แรง พัดบึ้มบัมบึ้มบัม ลมพัดตึงตึงตึง ต้นกล้วยก็เลยล้มนะครับ ก็เลยนำมาทำเป็นสมุนไพรนะฮะ มาทำเป็นยาไทยนะครับ ก็เอาผลดิบมันมาฝานนะครับ เนื่องจากกล้วยมีสรรพคุณก็คือ เป็นรสฝาดนะครับ ฝาดก็รู้อยู่ว่าสมานนะครับ ฝาดสมานข้างในนะครับ ข้างในทั้งนอกนะครับ แต่คราวนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับเป็นกล้วยดิบนะครับ แล้วก็จะมาบดเป็นผง บดเป็นผงเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาชงกับน้ำร้อนนะครับ เป็นสมุนไพรบรรเทาอาการกรดไหลย้อน แผลในกระเพาะอาหาร ก็ทานได้เรื่อยๆ จนกว่าจะหายครับ ไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับ แต่ไม่ควรที่จะรับทานเยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้ท้องผูกนะฮะ วันหนึ่งก็ไม่ควรจะเกิน 3 ช้อนชาประมาณนี้ เมื่อถ้ารับประทานก็ประมาณลูกหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อวันนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ท้องผูกนะครับ ท้องผูก พลดึกถ่ายยากนะครับ แล้วก็อีกสรรพคุณหนึ่งก็คือ แก้ไอครับผม ถ้าเราจะมาทำเป็นสมุนไพรเกี่ยวกับแก้ไอก็คือนำมาฝานเป็นแว่นแบบนี้นะครับ ประมาณสักครึ่งลูกนะฮะ จิ้มกับเกลือนะครับ แล้วก็รับประทานเข้าไปเลย รสฝาดกับรสเค็มเมื่อประสานกันแล้วก็จะออกเป็นรสอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็แปลกๆหน่อย <laughs> เนี่ยฮะ ก็ทำให้ชุ่มคอนะครับ ก็หายได้ในที่สุดนะครับ ก็คือเป็นยาแก้ไอแบบพื้นบ้านนะครับ ที่เราจะมานำเสนอให้ชมวันนี้นะครับ นี่ยังอ่อนอยู่นะครับ กล้วยน้ำว้ายังอ่อนๆอยู่นะครับ นี่ฝานยังไม่เสร็จเลยครับ ไปแล้วกระด้งหนึ่ง เหลือกระด้งหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ช่องบ่าวโจ้นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะ โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ สมุนไพรข้างๆ บ้านทั้งหลาย ที่เราจะนำเสนอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ขอให้สุขภาพดีทุกท่านนะครับ บ่าวโจ้นสวัสดีครับ